ผนังบริษัทแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรม ที่ชลบุรีพังถล่มทับรถยนต์เสียหาย เจ็ด คันพนักงานเจ็บเล็กน้อยหนึ่งราย เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกแปด ร้อยตำรวจโท โดมเดชสว่างวงรองสว สอบสวน สภ.พานทองรับแจ้งเหตุฝาผนังอาคารบริษัทแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชลบุรีตำบลมาบโป่ง อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีถล่มลงมาใส่รถจึงไปตรวจสอบพร้อมด้วยพันตำรวจเอกชัยรัตน์กิจชัยปฏิวัติผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรพานทอง และนายปรัชวีวิจบนพ.พานทอง พร้อมฝ่ายความมั่นคงอำเภอพานทอง ที่เกิดเหตุพบว่าเป็นบริษัทผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ส่วนที่พังถล่มเป็นผนังที่ต่อเติมยื่นออกของอาคารชั้นสองลงมาทับรถยนต์ที่จอดอยู่ด้านข้างอาคารเสียหายรวมเจ็ดคัน ซึ่งอาคารดังกล่าวมีการก่อสร้างมาแล้วสองปีนอกจากนี้ ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายเป็นพนักงานของบริษัทซึ่งทางบริษัทได้นำตัวส่งรักษาไปก่อนหน้านี้แล้ว สอบถามนายเอ นามสมมุติพนักงานเปิดเผยว่าผนังของอาคารซึ่งเป็นบริเวณชั้นสองได้ถล่มลงมามีคนเจ็บหนึ่งราย ซึ่งเมื่อพนักงานได้ยินเสียงผนังถล่มตอนแรกคิดว่าฟ้าผ่าก่อนที่จะพากันออกมาพ้นอาคารเพื่อความปลอดภัย เบื้องต้นพันตำรวจเอกชัยรัตน์กิจชัยปฏิวัติผู้กำกับสภ.พานทองเผยว่าเป็นส่วนของอาคารที่พังลงมาทับรถยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยตอนนี้ทางวิศวกรบริษัทเข้าตรวจสอบแล้ว และทางบริษัทได้ทำประกันภัยไว้คงไม่มีปัญหาอะไร ซึ่งจะต้องประเมินค่าเสียหายทั้งอาคารและรถยนต์ที่เสียหายเพื่อดำเนินการชดใช้ตามกฎหมายต่อไป